ค่ะซึ่ง
เจ้าสัมภาษณ์ไป
เฮาจะล่ำในเพลงใดนั่น
ครับผมเดี๋ยวขอถามหน่อยด้วยครับ
สามารถติดต่อเนาะประสาน
ครับ
อ่ะ
งานเพื่อเพิ่นจะได้จัดไว้ให้เนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้มี
ได้กินยานี่จังไงครับที่แรกครับผม
อันที่แรกผมตกรถครับตกรถดาวบาทนี่ออกจากโรงพยาบาลสองมือ
ปัญหา หรือว่าเหตุขัดข้อง เกิดขึ้นเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
บาดนี้ก็ท้องไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้น
ก็ส่งตัวแทนมาประสานงานได้เลยเนาะค่ะ
บาดนี้ได้ไปเอายาน้ำ หมอนี่แหละหมอทิพย์นี่แหละ ก็เลยมากินยามเมื่อเช้าท้องบกเลยลงเลยแวบเลยเป็นปกติ
อืม ครับ
ดีลียาเพิ่น
เออ
กินยามใดมีแหงยามนั้น
ขอโทษครับซื้อยังก่อนทำไมถามซื้ออีกเด้เราบอกซื้ออยู่
เอาซื้อจริงที่ซื้อ
ซื้อเล่นก็ได้ครับ
เรียนซื้อตีครับ
ซื้อตี
อีปอแดง
อยู่บ้านปอแดงเนาะครับ
ครับหมู่สอง
ครับ โอ้ ป่วยมานี่เป็นเกี่ยวกับเลือดเนาะ
ครับ
ครับโอ้นี่ยาที่เนาะ
ครับ
ซื้อยายังครับที่กินที่ถือกนี่ ยาต้มน้ำเสือโคร่งบ่
ยาต้มน้ำเสียโคงครับ
อันที่ต้มให้แจกฟรีในงานเนาะ
ครับ
โอ้ครับ อันนี้ก็คือคนป่วยที่กินแล้วเห็นผลที่มาทำโรงทานเนาะที่พ่อ โอ้ครับ
ท้องไข้จนสีล่มสีตายคนเดียวจนหายใจว่าได้กินยานี่ลงไปนี่ตดออกเมื่อไหลออกเบิดยังเมื่อเศร้าบกวะลงเป็นปกติ
ครับ แต่ยกมือดูครับน้ำยาครับผม โอ้เข้มข้นดีเลยครับ
เข้มข้นดี
ครับ นี่ก็คือไอ้คุณพ่อตีครับครับเพิ่นเอาขวดมะกอกน้ำยาครับถ้ารู้ว่าไปต้มยาใส่เพิ่นเอาขวดมะกอกเอาไปกินประจำครับ
กินประจำจนท้องแวบเลยท้องใหญ่ๆ
ครับ ครับนี่น้ำยาครับผม น้ำยาเขาแจกฟรีเลยครับขวดมะกอกก็ได้ครับ
ผมมีกินในเบื้องครับ
ครับ เนี่ยครับในงานปฏิบัติธรรมครับ
มันที่เย็นเชื่นใจเย็นหัวใจ
ครับ ครับ เนี่ย
เย็นตับเย็นปอด
มากินยาครับนั่งเป็นแถวอยู่ครับ
เพิ่นมาถ่ายกินหลาย
ครับอันนี้ยาน้ำเสียโครงนะครับ
เพิ่นเห็นผมกินแล้วผมตกรถท้องใกล้สิตายเนาะ
ต้มมาในงานบุญ
สองมือท้องใกล้สิตายแบบกินยานี่ลงไปนี่โอ้ยไหลออกเบิดตด เบิดคืน
ครับ
แล้วเมื่อเศร้าแวบท้องเป็นปกติ
ครับ หากดมะกอกหลายเลยครับเอาเข้าตู้เย็นไว้ครับครับ
มาย่ำใดผมเอาย่ำนั้น
ครับครับผม ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝนตกแล้ว
ครับ